สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้หลายคนคงคิดว่าโรคตับเกิดเฉพาะกับคนที่ดื่มเหล้า แต่จริงๆแล้วโรคตับเกิดจากอะไร และเราจะรู้ได้ยังไงว่าตับของเรากำลังมีปัญหา วันนี้เราจะไปขอคำตอบเรื่องนี้จากรองศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์เฉลิมรัตน์บัญชรเทวกุล หน่วยโรคทางเดินอาหารและตับ กลุ่มงานอายุรศาสตร์โรงพยาบาลราชวิถีกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
อ๋อครับสวัสดีครับ
วันนี้ส้มมีข้อสงสัยสำหรับสายดื่มค่ะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าคนที่เป็นโรคตับ มักเกิดจากการดื่มเหล้า จริงๆแล้วเนี่ยยังมีสาเหตุอื่นอีกนะคะคุณหมอ
จริงๆเหล้าก็เป็นสาเหตุที่พบบ่อยอันหนึ่งของโรคตับครับแต่ว่าสาเหตุอื่นที่พบบ่อยเช่นกันก็เช่นไวรัสตับอักเสบ B ตับอักเสบ C แล้วก็ไขมันพอกตับที่เดี๋ยวนี้เจอมากขึ้นในคนที่อ้วนหรือว่าเป็นเบาหวานครับ
แล้วตัวคนที่เป็นโรคตับจากการดื่มเหล้าเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงคะคุณหมอ
ครับก็ถ้าเราดื่มเหล้าเนี่ยเป็นปริมาณที่ค่อนข้างมากแล้วก็ดื่มเป็นประจำเนี่ยนะครับพอดื่มไปเนี่ยตับมันจะทำให้ตับมันจะเสียหายจากตัวของเหล้าเนี่ยนะครับซึ่ง ทำให้เกิดตับอักเสบครับแล้วก็ถ้าเป็นไปในระยะเวลานานๆเนี่ยเวลาตับมันอักเสบเซลล์มันก็เสียหายก็จะเซลล์ก็จะตายไปเรื่อยๆแล้วก็เกิดพังผืดเข้ามาแทนที่สุดท้ายก็จะเป็นตับแข็งนะครับซึ่งตับแข็งจริงๆระยะแรกเนี่ยตับแข็งหรือตับอักเสบเนี่ยคนไข้จะไม่มีอาการ นะครับแต่ถ้าคนไข้ยังดื่มต่อไปเรื่อยๆจนตับแข็งมันเป็นมากทีนี้ตับมันเริ่มทำงานไม่ดีคนไข้ก็อาจจะมีอาการตาเหลืองตัวเหลืองท้องโตขาบวมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เราจะรู้ได้ไงว่าตับของเราเนี่ยกำลังมีปัญหามีอาการอะไรที่อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกบ้างคะคุณหมอ
ครับก็อย่างที่พูดไปแล้วว่าระยะแรกๆเนี่ยที่เป็นตับอักเสบซึ่งระยะเวลานี้ใช้หลายปีนะครับจะคนไข้จะไม่มีอาการครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราจะรู้เนี่ยอาจจะต้องไปตรวจเลือดเช็คสุขภาพครับซึ่งการตรวจเลือดที่ตรวจไม่ยากนักเนี่ยก็จะพอบอกได้แล้วว่าเรามีตับอักเสบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรารอมีอาการก็อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่าอาการที่เราอาจจะต้องไป ตรวจเรื่องเกี่ยวกับตับเนี่ยก็อาจจะเช่นอาการตาเหลืองตัวเหลืองอ่อนเพลียผิดปกติหรือว่ามีขาบวมท้องโตอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วสำหรับการดื่มเหล้าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย เขาบอกว่าเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดโรคตับแล้วถ้าเราหยุดล่ะคุณหมออาจจะหยุดแค่พักช่วงอย่างเช่น3เดือนเข้าพรรษาแบบเนี้ยตับเราจะดีขึ้นได้ไหมคะ
ดีขึ้นได้ครับคือโดยทั่วไปเนี่ยโรคตับจากแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับถ้าไม่ได้ถึงขั้นตับแข็งที่รุนแรงเนี่ย เราหยุดเหล้าไประยะเวลาหนึ่งเนี่ยหลายๆเดือนเนี่ยมันจะดีขึ้นได้กลับเป็นอาจจะปกติหรือเกือบปกติได้เลย
ค่ะ
ครับดังนั้น3เดือนเนี่ยก็ช่วยแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นขั้นตับแข็งเยอะแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะการทำงานของตับดีขึ้นแต่อาจจะไม่ได้กลับเป็นปกติอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าสมมุติเราหยุดไปอย่างน้อย3เดือนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรากลับมาแบบเนี้ยเราสามารถกลับมากินแบบปกติหรือว่าควรจะ กินให้น้อยลงหรือว่ายังไงคะคุณหมอ
อ๋อก็ขึ้นอยู่กับว่าดื่มมากขนาดไหนครับคือถ้าเดิมเนี่ยดื่มไม่ได้เยอะเท่าไหร่และไม่ได้มีโรคตับอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถกลับมาดื่มได้บ้างเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดผู้หญิงก็ไม่เกินวันละ drink ผู้ชายก็ไม่เกินวันละ2 drink อะไรอย่างเงี้ยนะครับ1 drink ก็คืออาจจะเบียร์1กระป๋อง ไวน์1แก้วอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้อาจจะพอได้ในคนที่ไม่ได้เป็นโรคตับอยู่เดิมนะครับแต่ถ้าเป็นโรคตับอยู่เดิมหรือที่จริงดีที่สุดก็คือหยุดไปเลยน่าจะดีที่สุด
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอค่ะช่วยให้คำแนะนำสำหรับคนที่เป็นโรคตับรวมถึงคนที่ต้องการเลิกเหล้าว่ามีวิธีการยังไงบ้างค่ะ
สำหรับ คนที่เป็นโรคตับนะครับขั้นตอนแรกก็คือเราอาจจะต้องรู้ก่อนว่าเรามีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคตับนะครับอย่างเช่นถ้าเรื่องเหล้าก็คือถ้าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะครับหรือว่าอย่างโรคตับอื่นๆซึ่งเจอบ่อยเหมือนกันแล้วก็เจอร่วมกับการดื่มเหล้าก็ได้ก็คือพวกไขมันพอกตับอันนี้ก็คือถ้าเราอ้วน เราเป็นเบาหวานนะครับหรือว่าเรามีคนในครอบครัวเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบหรือจริงๆถ้าเกิดเราเกิดก่อนปี2535แล้วเราไม่เคยตรวจอันนี้นะครับเราก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะมีไวรัสตับอักเสบเราก็ น่าจะไปปรึกษาแพทย์เพื่อเช็คสุขภาพซึ่งเราเช็คเลือดได้ไม่ยากนะครับว่าเรามีโรคตับหรือเปล่าทีนี้ถ้าเกิดมีโรคตับแล้วเนี่ยก็คงต้องอยู่ที่ว่าโรคตับนั้นมันเกิดจากอะไรครับซึ่งปัจจุบันถ้าเรารักษาตามสาเหตุเนี่ยก็บางโรครักษาหายขาดได้เลยนะครับแต่บางโรคก็สามารถติดตามไปได้แล้วก็มักจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับตับถ้าเรารู้เร็วๆครับ ทีนี้สำหรับโรคตับจากเหล้าเนี่ยจริงๆง่ายที่สุดก็คือ <laughs> วิธีที่ดีสุดก็คือไม่ดื่มเหล้าซึ่งจริงๆถ้าเราไม่ได้แบบเป็นโรคแบบเรียกว่าติดเหล้าหรือพิษสุราเรื้อรังจริงๆเนี่ยสามารถหยุดได้เลยนะครับแต่ถ้าบางคนที่แบบติดแอลกอฮอล์จริงๆอันนี้เช่นว่าพอเลิกแล้วอาจจะมีอาการสับสนมือสั่นอะไรพวกนี้นะครับอันนี้อาจจะต้องปรึกษาแพทย์เพราะว่าจริงๆแพทย์ก็จะมียาอะไรที่จะช่วยในการที่จะเลิกเหล้าได้หรือว่าถ้าเกิดมีปัญหาทางด้านจิตใจสังคมมากก็จะมีจิตแพทย์ที่อาจจะให้คำแนะนำอะไรได้ครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอที่มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
อย่าลืมหาเวลาไปตรวจเลือดเพื่อเช็คค่าตับกันนะคะรู้ก่อนรู้เร็วรักษาให้หายขาดได้ไม่ว่าจะเป็นโรคตับอักเสบหรือไขมันพอกตับส่วนคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำถ้าทำได้ก็ควรลดละเลิกเพื่อดูแลตับของเราให้อยู่กับเราไปนานๆค่ะด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ